คุณ ทำไงดีเราโทรหา มีไหมคะเดี๋ยวก่อนนะ1169ใช่ไหม169เนาะ ไม่ใช่1669ก่อนเดี๋ยวเราอยู่ช่วยเขาก่อน โอ้คุณมีเบอร์อันนี้ไหมคะ แจ้ง อุบัติเหตุ พี่โทรหรือยังนะคะมีโทรหาหรือยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ1669พอดีข้ามถนนมาแล้วพอดีเลยเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้ เดี๋ยวโทรอยู่นะคะ ใช่ใช่กำลังโทรค่ะ ค่ะเอาพอดีจะแจ้งอุบัติเหตุอะค่ะ ค่ะอยู่หน้าสถาบันโรคไตค่ะ เออสถาพอดีอะไรนะคะโทษ อะไรนะคะ อยู่ตรงเส้นที่จะไปอนุอะค่ะ ใช่ใช่ อยู่ใกล้อยู่หน้าสถาบันโรคไตค่ะ พอดีมีผู้หญิงข้ามถนนนะคะแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์มาชนนะคะ อ๋อนิ่งเลยค่ะ แต่ยังไม่มีใครไปย้ายอะค่ะ อ๋อค่ะพอดีผ่านมาแต่เดี๋ยว ได้ค่ะได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ